นี่ผมก็จะพาท่านผู้ชมไปเกลือข้าวไก่กันนะครับ ทุกคนวันนี้นะครับผม ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมวันว่างๆในการทำคอนเทนต์นะครับโอเคผมตอนนี้ผมก็กำข้าวแล้วครับผมกำข้าว วานให้ไก่นะครับผม โอเคครับทุกคนก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับผมดีมาสุขเช่นเคยไม่หล่อแต่น่ารักเช่นเคยนะครับทุกคน โอเคครับทุกคนวันนี้ผมก็จะพาท่านผู้ชมไปเกลือข้าวไก่กันนะครับ ทุกคนวันนี้นะครับผม ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมวันว่างๆในการทำคอนเทนต์นะครับทุกคนเกลือข้าวไก่ EP ที่2แล้วนะครับทุกคน ไปดูได้นะครับผม EP แรกนะครับทุกคนนะ โอเค ไปเกลือข้าวไก่กันเลยครับทุกคน โอเคผมตอนนี้ผมก็กำข้าวแล้วครับผมกำข้าว วานให้ไก่นะครับผม ตอนนี้กำลังจอดดูไก่กินข้าวนะครับทุกคน จอบไก่ครับทุกคนจอบไก่ จอบไก่กันครับทุกคน จอบไก่กินข้าวกัน ตอนนี้น่าจะไก่อายกล้องนะครับทุกคนนะดูดิ ก็จะเป็นหลังป่าหลังบ้านนะผมที่ผมเคยถ่ายไว้นะครับทุกคน ตั้งแต่คลิปเก่าๆนู่นนั่นแหละครับทุกคน ตัวนี้ไก่กำลังกินข้าวนะครับทุกคนวิถีชีวิตบ้านบ้านนอกนะครับทุกคนนี่นะผม พามาจอบดูไก่ <laughs> ตัวนี้ก็ฟ้าครึ้มๆเลยนะครับทุกคนนะครับผม นี่นะครับทุกคน เกลือข้าวไก่ โอเค นี่ครับทุกคน ตัวนี้ก็กำลังฝนตกนะครับผมฝนตก เป็นป่ามะขามนะครับผมตัวนี้ เป็นเล้าไก่แล้วก็มีไก่กินข้าวอยู่นะครับผม ก็ตอนนี้ฝนตกเป็นเรื่องธรรมชาตินะครับทุกคนนะ ผมไม่รู้ว่าผมจะพูดอะไรนะครับผมทุกคนนะก็ พาดูไก่กินข้าวนะครับทุกคน นี่นะครับผมไก่พูดมาแล้วครับทุกคน ลักแอบถ่ายไก่กินข้าวนะครับทุกคน ไก่ก็กินอย่างอร่อยอร่อยเลยครับทุกคนนะ ไม่พูดไม่จาเลยนะครับทุกคน <laughs> ไก่จะพูดจะจาได้ยังไง เพราะว่าไก่พูดไม่เป็นนะผมมีแต่กระเติกกระเติกกระเติกนะครับทุกคน นี่นะผมไก่ตัวสีส้มๆนี่นะครับผมเวลาผมไลฟ์สด เวลาตอนนั้นผมเก็บชั่วโมงก็ชอบขันนะผมชอบก่อกวนนะครับทุกคนนะ ก็เป็นเรื่องธรรมชาติของไก่นะครับทุกคนนี่นี่นี่ไก่ผู้นะ <laughs> นี่นะครับทุกคนนะ พามาดูไก่ เกลือข้าวไก่เมื่อกี้ผมก็เกลือข้าวไก่เสร็จแล้วนะ ตอนนี้ก็ฝนอาจจะตกก็บางทีก็อาจจะไม่ได้ยินเสียงผมก็ขออภัยทุกคนด้วยนะครับผมนี่นะผมเนาะรู้สึกว่าเมื่อกี้ก็ฝนตกแรงมากนะครับผมเนาะแล้วก็มีฝนปรอยๆก็เป็นแล้วเรื่องเราเรื่องธรรมชาติและก็ต่างๆนะครับผมเนาะแล้วก็เรื่องเกมด้วยนะครับผมเนาะก็ฝากด้วยนะครับทุกคนนะครับผมตอนนี้ก็ไก่กำลังกินข้าวอย่างอร่อยเลยนะครับทุกคนนะโอเคครับผมถ้าชอบวิดีโอนี้ก็ฝากกด subscribe กดไลค์ด้วยนะครับทุกคนบ๊ายบายครับทุกคน ตัวนี้ไก่น่าจะกินข้าวเสร็จแล้วนะครับผมตอนนี้ก็ไก่กำลังจะหลบฝนนะครับทุกคนนะครับผมโอเคนี่ครับผมพาไก่ก็จะพาหลบกันหลบฝนนะครับทุกคนนะครับผมก็เป็นแบบบ้านๆเลยนะครับทุกคนนะวิธีพาดูไก่แบบบ้านๆนะครับทุกคนนะไม่รู้จะทำอะไรนะครับทุกคนนะก็ฝากกด subscribe กดไลค์ผมด้วยนะครับทุกคนนะโอเคครับผมทุกคนตอนนี้ก็